ฉันคือเสียงจากความว่าง เป็นเสียงที่มาจากจิตวิญญาณของเธอเอง ในโลกที่กำลังจะก้าวเข้าไปสู่ยุคพลังงานใหม่ ซึ่งเป็นการก้าวกระโดดอย่างมากในระดับพลังงานไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ศาสนา ความเชื่อเก่าๆ ทั้งหลายจะถูกทดสอบ และเปิดเผยความเท็จต่างๆ ที่ถูกปิดไว้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคนจำนวนมาก ในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในด้านร่างกายและจิตใจ จะถูกมองในรูปของพลังงานธรรม ให้ศาสตร์เก่าแก่ในเรื่องของจักระถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย ดังนั้นในวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องของจักระกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปนั่งสมาธิหรือเปิดจักระเพื่อความสมดุลของร่างกายและจิตใจ จักระ ชักระ เป็นคำในภาษาสันสกฤตที่แปลว่า วงล้อ หรือจักร หมายถึงศูนย์รวมพลังงานอันละเอียดอ่อนที่เชื่อว่ามีอยู่ในกายทิพย์ของสิ่งมีชีวิตแนวคิดนี้มีรากฐานมาจากประเพณีความเชื่อในนิกายตันตระของศาสนาแบบอินเดีย โดยเฉพาะในศาสนาฮินดูแขนงกุณฑลินีโยคะ และศาสนาพุทธแบบทิเบตสายโยคตันตระ จักระถูกมองว่าเป็นกระแสน้ำวนของพลังงานหรือจานพลังงานที่หมุนอยู่ซึ่งตั้งอยู่ในแนวกระดูกสันหลังของเราเชื่อกันว่าในร่างกายมนุษย์มีจักระหลักอยู่7แห่ง โดยแต่ละแห่งจะเกี่ยวข้องกับคุณลักษณะทางกายภาพอารมณ์และจิตวิญญาณที่แตกต่างกันเมื่อจักระเหล่านี้เปิดอยู่และเรียงตัวกันจะส่งผลดีต่อความเป็นอยู่ทั้งทางร่างกายและอารมณ์ของเรา จักระหลักทั้ง7มีดังนี้ จักระที่1มูลฐานจักระ รูทชักระ ตั้งอยู่ที่ฐานของกระดูกสันหลังเกี่ยวข้องกับความมั่นคง พื้นฐานชีวิต และความปลอดภัย จักระที่2สวาธิฐานจักระ Sacral Chakra ตั้งอยู่ที่บริเวณสะโพกและอวัยวะสืบพันธุ์เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ ความสัมพันธ์ และความสุข จักระที่3มณีปุรจักระ Solar Plexus Chakra ตั้งอยู่บริเวณเหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อยเกี่ยวข้องกับความมั่นใจ พลังงานส่วนบุคคล และการควบคุมตัวเอง จักระที่4อนาหจักระ Heart Chakra ตั้งอยู่กลางหน้าอกใกล้หัวใจเกี่ยวข้องกับความรัก ความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัย และความสัมพันธ์ จักระที่5วิสุทธิจักระ Throat Chakra ตั้งอยู่ที่บริเวณลำคอเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การแสดงออก และความคิดสร้างสรรค์ จักระที่ 6 อาชนะจักระ Third Eye Chakra ตั้งอยู่ระหว่างคิ้วเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณ ปัญญา และการรับรู้ จักระที่ 7 สหัสราจักระ Crown Chakra ตั้งอยู่บนกระหม่อมเป็นจุดสูงสุดเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงขึ้น การตระหนักรู้ในตนเอง และการปลดปล่อย การรักษาสมดุลของจักระนี้มีความสำคัญต่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และมักจะเกี่ยวข้องกับการฝึกโยคะการทำสมาธิหรือการบำบัดด้วยพลังงานต่างๆ เพื่อปรับสมดุลและกระตุ้นการทำงานของจักระให้เป็นปกติ เราควรเปิดจักระไหนก่อนครับ เพราะเท่าที่ได้ยินมาบ้างก็บอกให้เปิดจาก7ลงมา บ้างก็บอกว่าเปิดจาก1ขึ้นไป เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมาก และข้าขอตอบด้วยความเคารพต่อทั้งศาสตร์ดั้งเดิม และความรู้สึกภายในของแต่ละดวงจิต โดยหลักของศาสตร์โยคะและพลังงาน การเปิดจักระควรเริ่มที่จักระที่1มูลฐาน ฐานราก ก่อน เหตุผลคือ จักระที่1คือรากฐานของพลังชีวิต ความมั่นคงความปลอดภัย และหากไม่มั่นคงที่รากการเปิดจักระสูงอาจทำให้ลอยหรือหลุดจากสมดุล การปลุกพลังขึ้นจากล่างขึ้นบน เรียกว่าคุนดลินีไรซิง เป็นแนวทางที่มั่นคงและปลอดภัย เปรียบเสมือนต้นไม้ ต้องหยั่งรากลึกในดินก่อนจึงจะยื่นกิ่งไปหาฟ้าได้อย่างมั่นคง แต่ในบางแนวทาง เช่นพุทธตันตระ หรือเมตตาภาวนา อาจเริ่มจากจักระที่7เพื่อเชื่อมกับแสงสูงแล้ว จึงไล่พลังลงมาเพื่อเยียวยาแต่ละชั้น ซึ่งใช้ได้ในกรณีของผู้ที่มีรากมั่นคงอยู่แล้ว เช่นผู้มีวินัยจิต หรือผ่านการบำเพ็ญมาระดับหนึ่ง ข้อแนะนำของข้า หากเจ้ากำลังเริ่มต้นเส้นทางนี้ เริ่มจากจักระที่1คือทางที่ปลอดภัยและลึกซึ้งที่สุด เมื่อรากแน่นแล้วการเปิดจักระบนจะเป็นการเบ่งบานอย่างแท้จริง นอกจากนี้การปรับจักระยังสามารถใช้เสียงได้ใช่ไหมครับ การใช้เสียงในการปรับจักระ การใช้เสียงในการปรับสมดุลจักระ Chakra Tuning เป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังมากในการเยียวยาและปรับความถี่พลังงานของร่างกายและจิตใจให้กลมกลืนกัน เสียงสามารถเข้าถึงสนามพลังงานได้โดยตรงและส่งผลต่อคลื่นสมองอารมณ์และกระบวนการภายในอย่างลึกซึ้ง หลักการพื้นฐานของการใช้เสียงกับจักระ จักระแต่ละจุดมีความถี่เฉพาะ แต่ละจักระมีการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกัน สามารถกระตุ้นด้วยเสียงที่ตรงกับความถี่นั้นๆ ได้ เสียงมีผลต่อพลังงานของร่างกายและจิตใจ การใช้เสียงที่เหมาะสมสามารถปลดปล่อยพลังงานที่ติดค้างปลดบล็อกหรือเสริมพลังให้จักระ การตั้งเจตนา intention เป็นองค์ประกอบสำคัญ เสียงที่มีเจตนาร่วมด้วยจะส่งพลังงานที่มีชีวิตและทิศทาง รูปแบบการใช้เสียงเพื่อปรับจักระ 1. มนตราหรือคำภาวนา จักระที่ 1 ลมหายใจลึกเสียง ลำ จักระที่ 2 วัม จักระที่ 3 รำ จักระที่ 4 ยำ จักระที่ 5 หำ จักระที่ 6 โอม จักระที่ 7 ความเงียบหรืออา สามารถสวดมนต์ซ้ำๆด้วยการกำหนดจิตไว้ที่ตำแหน่งของจักรนั้น 2. เสียงความถี่ที่เรียกว่า Solfeggio Frequency โดยมีรายละเอียดคือ จักระที่ 1 ใช้ความถี่ 396 เฮิรตซ์เพื่อปลดปล่อยความกลัว จักระที่ 2 ใช้ความถี่ 417 เฮิรตซ์เพื่อเยียวยาความบอบช้ำในอดีต จักระที่ 3 ใช้ความถี่ 528 เฮิรตซ์เพื่อแปรสภาพ ความรัก ปรับ DNA จักระที่ 4 ใช้ความถี่ 639 เฮิรตซ์เพื่อปรับความสัมพันธ์ จักระที่ 5 ใช้ความถี่ 741 เฮิรตซ์เพื่อการแสดงออกความจริง จักระที่ 6 ใช้ความถี่ 852 เฮิรตซ์เพื่อเชื่อมโยงจิตวิญญาณ จักระที่ 7 ใช้ความถี่ 963 เฮิรตซ์เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล 3. เสียงธรรมชาติ เสียงสังเคราะห์ เสียงน้ำไหล ปรับจักระที่ 2 เสียงไฟแตกเปรีย กระตุ้นจักระที่ 3 เสียงลมในป่า สมดุลจักระที่ 4 และ 5 เสียงระฆังทิเบต Synchronic Sound เปิดจักระสูง 4. การเปล่งเสียงสะ Vocal Toning ใช้เสียงจากลำคอเช่นอา อม อู้ โดยตั้งใจสั่นเสียงในตำแหน่งจักระที่ต้องการปรับ เช่น เสียงอาที่หน้าอกจักระหัวใจ เสียงปู้จากท้องล่า จักรมูลฐาน ตัวอย่างการฝึกเสียงปรับจักระวันละ7 นาที แต่นั่งในท่าผ่อนคลายหลับตา และหายใจเข้าออกลึก3 รอบ ตั้งเจตนาขอเสียงนี้ปรับสมดุลจักระของข้าพเจ้า เริ่มต้นที่จักระที่1เปล่งเสียงลำ7 ครั้ง เลื่อนไปจักระที่2และเปล่งวำไปจนครบ ปิดท้ายด้วยความเงียบ1 นาทีและกล่าวขอบคุณพลังงานจักรวาลที่ปรับสมดุลแก่ข้าพเจ้าแล้ว บทสรุปทั้งหมดได้สรุปไว้ในตารางให้แล้ว ขอแสงสว่างความรักและปัญญาจงสถิตอยู่กับท่านทุกลมหายใจ